กูรู้สึกว่าทำไม ปืนกลหายากขึ้นวะ
ใช่ sniper เกลื่อนมากตอนเนี้ย
เออจริงแบบ real shit
แบบเยอะมาก เนี่ยโมซัมบิกกูก็เยอะเหมือนกันนะ
เอาแล้ว เอาเพื่อนไม่เอาอ่ะ ไม่เอา
โอ้ว่ะการนี่คือ การเล่นวันแรกหลังจากอัปเดต
เนี่ยทำไมมันโฮเซ็ก
มัน
มันลื่นขึ้นจริงๆนะเนี่ย
smooth มากอ่ะมัน smooth แบบโอ้โห มันคือ100 fps ตลอดเวลา แบบ very good time
เอฟเฟกต์ที่ดีว่ะ
มันเป็น Apex ที่ฉันชื่นชอบมากเลย
ตัวน้อยเลย
ถึงปกติก็ชอบอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็ชอบยิ่งกว่า เอาว่ะโคตรอวยคนอะไรจะอวยขนาดนี้
ไปบิ๊กเร็ว
อะไร scope ขาด
ไปเร็วบิ๊กไปนี่ ไปเร็ว
เอาดิไปนัวไปนัวไปนัว
มีคน
กูจะไปปาระเบิดใส่กลางวงเขาเนี่ยไป เร็ว มันมีคน air strike ลงเดี๋ยวกูไปสวมรอยกูจะไปสวมรอย
โบเซก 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 โบเซก
สวมรอย จะไปสวมรอยด้วยกูจะ air strike ด้วย เอาด้วย เอาทุกคนเอาทุกคน
อยู่ไหน วะ
air strike ไม่รู้ ซึม
เนี่ยนั่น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 
ซึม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 
นี่นี่นี่
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้น อยู่ในโล่อยู่ในโล่
ใช่ โอโลโลโลเดี๋ยวจิ๊บจิ๊บจิ๊บหนึ่งจิ๊บอยู่ไหนไม่รู้
หายตัว จิมน็อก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 
สวยบิ๊ก
ฝั่งกูตัวหนึ่ง
เหลือตัวปะ
ใช่เหลืออีกตัว
โบเซกโบเซกเอา
ก็แตกแล้ว
เออโบเซกเดินไป70ไปดิ
ไอ้เหี้ย กูว่าปืนกลแต่เพื่อน จริงช่วยปืนช่วยยิง
เฮ้ยกูยิงช่วยมึงเลยนะน่ะเปิด โบเซกอะ
อารมณ์ช่วยยิงปืนกลช่วยกู
ไม่
เฮ้ยขอวงหน่อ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 ย กลางวงให้หน่อย
ไม่มีวงอะเด้
กลางเองก็ได้ว่าไอ้เหี้ย
บิ๊กบิ๊กมันโบเซกบิ๊กโบเซกบิ๊กโบเซก
กูมีแล้วกูมีแล้ว กูน่ะมีแล้วกูต้องการกระสุนเขียวตอนนี้ โอเคมากูได้กระสุนเขียวแล้ว พร้อมละ
พร้อมเหมือนกันแต่กูขอเข้าวงก่อน
โบเสกอย่างนั้นเหรอพวกเองไม่รู้จักแก๊งโบเสกอย่างเราซะแล้ว <laughs> เราคือเด็กแก๊งโบเสกอย่างนั้นล่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าคนข้างหน้ากูคน
ใช่
ยิงกันอย่างมองมัน น็อกหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> โบเสกไปดิควาย
สวยวัวเสกวัวเสกสวย สวยเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ลูกขอเก็บของก่อน
เหลือตัวหนึ่งนะเหลือตัวหนึ่งนะ
ขอปั๊มยามาด้วยขอปั๊มยามาด้วย
ตาย
สวยนะครับพวกเราคือเจ้าแห่งโบเสก ไอ้เหี้ยคนป่าสัสๆก็ยังชอบเลย ไอ้เหี้ย ฮ่าแก๊งคนป่าอย่างเราอะ ทุบทองมานี่โบเสกแบบกระจาย
เฮ้ยกูทุบทองกูขอ เฮ้ยบิ๊ก
เอ้ย
โอ้ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปหนึ่งไปหนึ่งไม่มี
มาหนึ่งมาหนึ่งรีชิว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 เอ้ยออกไปนู้นแล้วมันออกไปนู้นแล้วออกไปนู้นแล้ว
โอ้ย
เอ้ยออกก่อน
อยู่ไหนวะ เชี่ย ชิบหายแล้วอ้อู
ก ยิงควันให้แล้วหลบมา มีมาชิดมีมาชิดมีมาชิด
ช่วยด้วย ไม่ไหว
เอ้ยเราสไลด์ได้เราสไลด์นี่ได้เราสไลด์นี่ได้ เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟัง เออ
ขอกระสุนหน่อยดิไม่มีกระสุนเลยป่ะ
กระสุนไร
ไล
ฮะไรไม่มีไม่พก
ไลเอ็ม
ไม่ได้เล่น
โอ้เหี้ยใช่ไหม
นี่กระสุนไร
โอ้เซ็กเหี้ย
พวกมึงจะไม่คิดจะเล่นปืนอีกกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่กูดีใจโอ้เซ็กอยู่เลย เฮ้ยบิ๊ก
อย่างนั้นคือ ในสโคป เอาเหรอไป เดี๋ยวขอกูขอเข้าไปใกล้ก่อนกูจะไปปาอันติ
เอาดิ ไอ้เหี้ยโหจิ
กูหลบขอเข้าไปหลบหลีแทรกซึมก่อน ไหนวะ อยู่ไหนไม่รู้ปาเลยแล้วกัน
อยู่ฝั่งนู้นน่ะอยู่ฝั่งนู้น
ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำซุ่มซ่าม กูยิงออกเทนโบเสกโดยตั้ง 100กว่าเลยอ่ะโคตรแรง
เอออยู่บ้านนั้นน่ะ เฮ้ยเสียงใครเปิดประตูวะ
มา
เรา นายสนใจโบเช็คกับเราไหม
ให้ง้างรอเลย โผล่มา ง้างรอ
ไม่รู้อยู่ไหนแล้ววะ
กูหาสโคปก่อนเถอะขอร้องละเอ้ยข้างในข้างใน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เยอะปะ
เยอะ พันไว้ก่อน
ที่ฝั่งกูอ้อ
กูจะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอเคอ้อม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 เลยอ้อมเลย
กูจะอ้อมมาตุยจะอ้อมมาตุย
เอาอ้อมเลยอ้อมเลย
เอ้ยยิงไม่โดน
นี่กำลังไป
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน ทำไมกูยิงมันไม่โดน ขอเวลา อีกไม่นาน
ตายหนึ่ง
สวย โอ้ยวงแรงมาก
ล็อกหนึ่งนะ แป๊บนึงกูมี
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ฮิตกูมีฮิตกูมีฮิต
หมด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 
สวยหมดหมดหมด
วิ่งต่อย <laughs> วิ่งต่อยเอาเลยละกัน อ่ะ แหม ทำเป็นแบบอยู่ค้ำวงรอดูเอ้ย ต่อยเลยแล้วกัน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีก็กลางมีก็กลางใครมีก็กลาง
แป๊บแป๊บ
กูเพื่อนไม่กลางให้กูเลย โอเคไปละ วิ่งนะจังหวะนี้ กูรัน โอเคเดี๋ยวกูจะไปฮิวตรงนู้นต่อ ได้กี่คิวแล้วจุก
สี่แอซิส3
เออ กู5 assist 0
เยี่ยห้าวะ โบเช็คโบเช็คกันดิ
อย่างน้อยโบเสกในนั้นก็1คิว เตะปากเขา
ไม่โบเช็คกูก็ช่วยนะเว้ย
ตัวหนึ่ง เฮ้ยหน้าเรามีแล้วทำไมเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอะไร
ไม่รู้แต่กูอยากได้ Peacekeeper แล้ววะกูไม่อยากเล่น
<laughs> อยากเล่นโบเสกแล้วอ่ะ
ไม่อยากเล่นละ
นี่เราจะล้มเลิกอุดมการณ์ไม่ได้นะจุ
มานี่เราพี่คนยิงกันพี่เดี๋ยวนี้คนยิงกัน
เนี่ยกูกำลังตามหลังมืออยู่เพื่อนกูตามหลังมือให้ไวเลย
เร็วเร็ว นี่นี่คุณสาม
เอามา
นี่ตามรอยเลยตามรอยนี่เลย
ได้เลยเพื่อน นี่คือร่องรอยของคนทิ้งกระสุน เอาไว้ เฮ้ยเหลือ3สควอตแล้วว่ะเร็วจังวะ
ลองอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย นี่
โอ้โบยเช็ค
อ่ะ มึงเจอโบเช็ค
โบเช็คของเขาวะ
มึงเจอเอ้ยนู่น
เห็นละเห็นละ
เฮ้ยมันโดนตีอื่นมัน
เฮ้ยมัน โดนล้อมมั้ยน่ะ
โดนตีอื่นโดนล้อมโดนล้อม
โดนเสือกมั้ยน่ะ
เผา burn burn baby burn เฮ้ยมันตายมันตายตีหนึ่งมันตาย
ล้มหนึ่ง
มันมีตัวตายตัวแทน
เหลือแล้วคนนี้เหลือ ตายหนึ่ง
นี่เวทคู่เวทคู่
เวทอยู่มึงเหรอแชมป์
ใช่โอ้จะตายกูจะตายกูจะตาย สวยครับ
เวทล้ม
ก็เอ้าแชมป์เฉย
โบเช็ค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 
โบเซฟ จุ๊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 
จุ๊จุ๊จุ๊
ไอ้สัส กรู
Apex Champions.
โอ้ย เปิดมากับแชมป์ไปดิเอ้ยเรากด spacebar ได้นี่หว่านี่อิโมจิ
ใช่จะไปได้
เอามา
โบเช็คโบเช็คโบเช็ค
จุ๊มันทำ damage ไปอย่างเยอะเลย